สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง สวัสดี สวัสดี สวัสดีชาวโลกอะเนาะ มื้อนี้เนาะจ้า ป้าเอก็จะมาเว้าเรื่อง เป็นหยังป้าเอคือจั่งแบบว่าชอบสะสมพวกเหรียญพวกอิหยังแบบนี้เนาะ เหตุเกิดจากตรงใดเนาะจ้า เดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังเนาะ เหตุเกิดตอนปี พ.ศ. เอ้ย บ่แม่น ต้องแบบว่า ค.ศ. ปีฝรั่งเนาะ ปี ค.ศ. ปีคริสตศักราช 2011 เนาะจ้ะ เริ่มจากปี 2011 เหตุการณ์มันก็คือประมาณว่าเอเฮ็ดงานบนเรือเนาะ บนเรือ เรือใหญ่นั่นแหละ เรือหลังบ้านน่ะ สมัยตะกี้มันจะเป็นเรือ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เรือ มันมีเรืออยู่สองลำ ลำหนึ่งชื่อยัวคิมเนาะจ้ะ อีกลำหนึ่งชื่อคงพรินซ์เฟเดริกเนาะจ้ะ เป็นปี 2011 เนาะจ้ะ ตอนที่เอเริ่มเฮ็ดงาน เริ่มเฮ็ดงานนะ เอก็เฮ็ดทำความสะอาดนี่ล่ะ เฮ็ดทำความสะอาด เริ่มจากงานตรงนั้น แล้วบัดนี้การที่ว่าเฮาเฮ็ดทำความสะอาดเนาะ แล้วเรือมันเป็นพรม มันเป็นพรม เป็นพรม แล้วก็คือว่าหน้าที่ของเอน่ะ ก็คือว่าดูดฝุ่น เก็บขยะอิหยังแบบนี้เนาะจ้ะ ดูดฝุ่น เก็บขยะ เช็ดตามขอบหน้าต่างอิหยังพวกนี้เนาะ มันก็เลยสิแบบว่า มันเลยเฮ็ดให้แบบว่า เลยเฮ็ดให้ป้าเอน่ะ ได้เจอเงินเหรียญ เก็บขึ้นมา ก็เบิ่งนะจ๊ะ ซึ่งปกติแล้วก็ เอก็เก็บกลับบ้านนั่นแหละ เพราะว่ามันก็บ่ได้เป็นเงินหลายแหม มันเป็นเศษเงินของนักท่องเที่ยวที่เขาขึ้นเรือมา มันก็สิเป็นประเทศนั่นประเทศนี้ ครั้งหนึ่งก็เคยได้ของอเมริกา ของ US ดอลลาร์ เป็นเหรียญ แต่จำบ่ได้ละว่าเป็นเงินหลายปานใดเนาะ น้อยๆ เหรียญน้อยๆ เป็นเศษสตังค์ เป็นเศษอิหยังแบบนี้นะ เอก็เลยแบบว่า มีความรู้สึกว่า เออว่ะ เฮาก็ลองเก็บเบิ่ง เก็บไปเก็บมามันเลยได้หลายพี่น้อง เหมือนกับว่าลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวเขาบ่รู้โตดอกว่าเงินเขาเหี่ย เพราะว่าพื้นมันเป็นพรม เพิ่นสิเหลียวบ่เห็นว่าพื้นมันเป็นพรมอะ เพิ่นจะเหลียวบ่เห็นเนาะจ้ะ ก็กลายเป็นว่า เก็บไปเก็บมาก็ได้เป็นถ้วยเลยพี่น้องจ๋า ได้เป็นถ้วยเลยจ้า ถ้วยแบบ <laughs> เป็นถ้วยเลย แล้วมานั่งแยกเบิ่ง อ้าว เอาจริงๆ แล้วเยอะมาก เยอะจน ได้ฮอดเงินของโปแลนด์ก็เคยได้ เงินพวกของยุโรปนี่ล่ะจ้า ส่วนมากของอันประเทศอิงแลนด์นี่ก็ได้เป็นเหรียญ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเอจะเอาเฮ็ดให้เบิ่งนะจ้ะ เอจะลองเฮ็ดวิดีโอแบบว่าให้เบิ่งนะจ้ะ ว่าเหรียญใดแน่ ประเทศหยังแน่จั่งซี้นะ บางประเทศเอบ่รู้ซ้ำว่าเป็นเหรียญมาจากประเทศใด <laughs> เบิ่งบ่ออกเลยจ้ะ เพราะมันเป็นเหรียญเนาะ แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่เริ่มสะสมตรงนั้นมาเนาะ เอก็แบบว่า เริ่มมีความชอบ อยากได้เป็นเงินแบงก์บ้าง อยากได้เป็นแบงก์เก่าบ้าง ก็เลยมีโอกาสได้ไปเดินชม เขาเอิ้นหยังล่ะ เป็นเหมือนกับชมรมอะ มันจะมีชมรมพวกสะสมเหรียญเก่า แบงก์เก่าของเดนมาร์ก เขาเจ้ามาเปิดอยู่บ่ไกลจากบ้านเอเนาะ เอก็เลยมีความแบบว่าสนใจนะ สนใจ เอก็เลยไปเบิ่ง พอเอไปเบิ่ง เอก็เลยได้แบงก์นั่นแบงก์นี่ ซึ่งราคาก็สำหรับถ้าถามเอ ราคาพอฟัง ราคาบ่ได้แบบว่าแพงแฮงหยังซี้เนาะจ้ะ ราคาแบบว่าค่อนข้างจะโอเคเนาะ เอก็เลยแบบว่าเป็นการสะสมจากตรงนั้นน่ะมา ก็เลยมันมาเบิ่งย้อนหลังกลับไปเนาะจ้ะ บางแบงก์บางเหรียญจั่งซี้ก็มีเพื่อนให้ เพื่อนยายทิพย์เนาะ ยายทิพย์เป็นพัทยาน่ะ เพิ่นก็ให้มาคือกัน เพิ่นไปเที่ยวไสล่ะ จำบ่ได้ว่าเป็นเงินของประเทศหยัง ประเทศลาวบ่ คือเพิ่นได้มาตอนนั้นจำบ่ได้ บ่ลาวก็กัมพูชานี่ล่ะ จำบ่ได้ กัมพูชาล่ะมั้ง เพิ่นไปเที่ยว เพิ่นก็ได้แบงก์มาฝากเอเนาะ อันนี้ก็ขอบคุณยายทิพย์นำเด้อ ยายทิพย์ ก็ได้แบงก์จากยายทิพย์มาเนาะจ้ะ เป็นของประเทศ น่าจะของกัมพูชา ของอันน้องสาวไปเที่ยว เขาก็เก็บมาให้เนาะ เพื่อนไปประเทศใดเขาฮู้ว่าเอเป็นคนเก็บแบงก์เก็บเหรียญ เขาก็เอามาฝาก ห่างคนก็เอามาฝาก ห่างคนก็ขอแลกเป็นเงิน เป็นราคาเงิน ซึ่งบางเทื่อเงินมันบ่ทันได้เก่า แต่เอก็อยากได้ เอก็เก็บไว้จั่งซี้นะ ก็เลยเป็นแบบว่า อย่าถามว่าเอเอามาน่ะแพงหรือหยังซี้ คือราคาน่ะมันตีบ่ได้ บางอย่างน่ะ คือเพื่อนให้ หมู่ให้ น้องให้ คนรู้จักเขาว่า เอ้า เจ้าอยากได้บ่ เอ้า เจ้าก็เอาไปแหม เขาก็ให้จั่งซี้แหม คือแบบว่า เอก็มีความรู้สึกว่าแบบ โอ๊ย แบบ คืออยากขอบคุณทุกคนน่ะเนาะ ที่เฮ็ดให้เอมีใจมาทางสะสม ทางเก็บเหรียญ ทางหยังแบบนี้เนาะ มันก็แบบว่าเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่า เออ มื้อว่างๆ มื้อใดบ่ได้เฮ็ดหยังซี้ก็เอาเหรียญมานั่งเบิ่ง เอาแบงก์มานั่งเบิ่ง ตอนนี้เอกำลังเก็บสะสมพวกเหรียญของเดนมาร์ก เหรียญ 20 โครนเนาะจ้ะ เป็นเหรียญสีทอง แล้วก็ครั้งหนึ่งเอไปเที่ยวออสโลเนาะ เอไปเที่ยวประเทศนอร์เวย์เนาะ เอก็ได้เหรียญเขามานำเด้ เอก็เก็บมา อันหมู่พ่อใหญ่ถามว่า เขาอยากแลกนะ เขาสิไปเที่ยว ก็เลยว่าบ่ให้แลก ข้อยสิเก็บไว้เอง แล้วก็ได้เงินของอิหยังเกาะ เงินของอันประเทศสวีเดนนี่ก็มี สวีเดนรุ่นเก่าเลยก็มี เคยได้ตั้งแต่สมัยเฮ็ดงานบนเรือ เป็นแบงก์เก่าเนาะ เขาให้ทิปตอนเอเฮ็ดห้องน้ำ เฮ็ดสะอาดห้องน้ำ แล้วก็มีลูกค้าเขาให้ทิปมาเนาะ เขาก็ เอก็ได้ อันนั้นเอก็ได้ แล้วก็มีได้แบบตลกตลกขำๆ อ่ะ บางเทื่อได้ฟรีพร้อมเด้ บ่ได้เสียเงินเด้จ้ะ บางเทื่อก็บ่ได้ซื้อเนาะ ลูกค้าเขาก็เอาให้ซื่อๆ ก็แบบว่า แต่อยากหัว บางเทื่อก็แต่อยากหัว มาแวะบ้านช่องอีสานเดนมาร์ก มาแวะบ้านเด็กน้อยเนาะจ้ะ บ้านเด็กน้อย เด็กน้อยเด็กดาก บ้านเพิ่นบรรยากาศดีๆ พี่น้อง เป็นป่า เป็นติดบ่ไกลจากทะเล เดินไปทะเลกันนิดเดียว คือสั่นเนาะ กล้องสั่น เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนว่าคลิปจะเฮ็ดได้บ่ เพราะว่าสังเกตเบิ่งขานี่ ขากับเพิ่นน่ะละซื้อให้ บ้านนี่ละซื้อให้ บ้านอีสาน ช่องอีสานเดนมาร์กเป็นคนซื้อของขวัญให้ป้าเอ โอ้ย ป้าเอละบ่มีหยังให้ ป้าเอละบ่มีหยังให้หลาน นึกก่อน หาแนวให้ก่อน ของขวัญวันเกิดป้าเอเพิ่นเอาให้ เป็นขากล้องเนาะ ป้าเอก็ได้ใช้ขากล้องของเพิ่นนี่ล่ะ เวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง โอ้ตาย มื้อนี้เนาะจ้า ที่เว้าค้างไว้เนาะ เรื่องที่เว้าค้างไว้เรื่องทำไมป้าเอถึงชอบสะสม ก็คือเป็นตอนแรกบ่ได้ตั้งใจดอก เป็นการสะสมเนาะ พอมันเริ่ม มันมีเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ มันก็รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกบางมื้อก็ลุ้น เอ๊ะ มื้อนี้จะได้เหรียญบ่ อิหยังแบบนี้เนาะ เวลาไปเฮ็ดงาน บรรยากาศด้านหลังจะเป็นทะเลเนาะจ้ะ ทะเลเนาะ บ้านเพิ่นอยู่ติดกับริมทะเล บ่ไกลจากทะเลเนาะ ลงไปก็จะเป็นทะเลเนาะ เมจะกลับบ้านเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้แวะซื้ออันหัวมันให้ลุง มันม่วงให้ลุงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรถคันนี้มันก็มาไวแท้ เดี๋ยวป้าเอแล่นริมๆ จักหน่อยก่อน โอ้ย คันใหญ่โพด เตินเทินอยู่ ขายาวๆ ซะละ ล้อสูงๆ ขอบคุณทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเอเนาะ เว้าเรื่องอันเก็บเหรียญต่อเนาะพี่น้อง เก็บเหรียญต่อเนาะ เก็บเหรียญเก็บแบงก์ เพราะว่ามันเป็น พอเอได้มีความรู้สึกว่า เก็บแบงก์เก็บเหรียญ ก็เลยกลายเป็นว่า เอก็เริ่มสะสม เริ่มเข้ากลุ่มที่เขาแบบว่า ขายหรือเช่าจั่งซี้เนาะ เอก็เริ่มแบบว่าเริ่มเช่า เริ่มหม่องใดที่มีแบบว่าราคาพอฟัง ราคาโอเคจั่งซี้ เอก็สั่งจอง สั่ง ถ้ามีของแบบนี้แบบนี้ก็สะกิดเอมาแหน่หยังซี้นะ ถ้าราคาพอฟังซี้เอก็เอา บัดนี้ส่วนมากที่ได้ก็สิเป็นแบบว่าราคาบ่ค่อยแพงแฮงเนาะจ้ะ ราคาบ่ค่อยแพง เอก็จะซื้อมา แล้วบัดนี้กลายเป็นการสะสมที่แบบว่า มันคือเฮาบ่ได้เอาทีละหลายน่ะ เอก็คือทยอยซื้อ สมมุติว่าเดือนนี้เอมีงบอยู่ 1,000 บาทจั่งซี้ เอก็สิประมาณสั่ง ถ้ามีรุ่นนี้รุ่นนี้เนาะจ้า อันเอาไว้ถ้าเอแหน่หยังซี้เนาะ คนรู้จักกันนั่นแหละ เพิ่นก็เลยแบบว่า พอเพิ่นเริ่มมี ถ้าเพิ่นมีของตามที่เออยากได้อะ เพิ่นก็จะทักเอมาจั่งซี้นะ ถ้าเดือนใดเอมีงบ เอก็จะซื้อเนาะจ้า ช่วงหลังนี่ก็บ่ค่อยได้ซื้อพอปานใดจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าเอบ่ได้เฮ็ดงานเต็มที่เนาะ เอก็แบบว่าเฮ็ดงานบ่หลายคือแต่ก่อนนี่เนาะ แต่ก่อนนี่เอเฮ็ดงานเต็มเวลา เอเฮ็ดงานเต็มเวลา ชั่วโมงเยอะมาก แต่ตอนหลังๆนี่คือเอบ่ได้เฮ็ดงานเต็มที่เนาะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าบ่ค่อยมีงบ งบหลาย งบบ่หลาย ก็เลยบ่ค่อยมีงบหลาย แบบว่างบบ่หลายพอที่จะได้ซื้อน่ะนะ ก็เลยต้องใช้งบตามจำนวนแค่ที่เจ้าของสามารถใช้ได้เนาะ นี่แหละจ้า กลายเป็นแบบว่าเอก็เลยมีความรู้สึกว่าเอแฮปปี้มาก มีความสุขมากกับการที่ได้เก็บ ได้สะสมเหรียญพวกนี้เนาะพี่น้องเนาะ สะสมเหรียญ สะสมแบงก์เก่า มันละรู้สึกแบบว่า บางเทื่อถ้าเฮามีเวลาหรือถ้าเฮาว่างจั่งซี้ก็มานั่งเบิ่งแหมพี่น้อง เบิ่งแล้วก็แบบว่า เออ คือว่าของพวกเนี้ย ถ้าเฮาเก็บดีๆ ราคามันบ่ตกเนาะจ้ะ ราคาบ่ตกเนาะ คือราคาเขาก็คือบวกอย่างเดียว มีแต่บวกนะ ในมุมมองของเอนะ เอมองว่าเป็นราคาเขาจะบวก เอบ่ได้มองว่าเป็นราคา เป็นของบ่มีราคา คือเป็นบวกอะ สมมุติว่าเอเอาแบงก์มา ประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว เอเคยได้เป็นเหรียญ เดี๋ยวเอจะเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อันนี้เอหวงอยู่ เพราะว่าที่จริงก็บ่ค่อยอยากจะโชว์ อยากจะอวด มันเป็นการเหมือนกับการอวดเนาะ เอบ่ได้หมายความว่าเออยากอวดเด้ คือแบบว่าเป็นความภูมิใจที่เอได้มา คือเอน่ะ มีความอยากได้มาตั้งโดนแล้ว แล้วก็บ่เคยเจอ พอเอเจอปุ๊บ เอก็แบบคว้าเอาเลยแหม นี่แหละจ้ะ เป็นเหรียญที่เอสะสมนะจ้ะ จะเบิ่ง คือจะบ่มีแบบว่า บ่แม่นเหรียญที่มีปกติทั่วไปนะจ้ะ เหรียญทั่วไปจะประมาณนี้ จะเป็นเหรียญนี่ที่แบบว่าใช้กันทั่วไป จะเป็นเหรียญประมาณนี้ของเดนมาร์กนะจ๊ะ แต่ที่เอสะสมนี่จะเป็นเหรียญแบบว่า จะมีสัญลักษณ์หรือว่ามีความแตกต่างในแต่ละเทศกาล เอก็จะเก็บแบบว่าแปลกๆ คือบ่ได้ตั้งใจว่าจะเก็บสะสมเพื่ออิหยัง แต่ว่าสองเหรียญนี่นะจ๊ะ อันนี้เป็นเหรียญแค่ 2 โครน ตั้งแต่ปี 1947 เนาะ เป็นปีเกิดของลุงเนาะจ้ะ เอก็เลยเก็บ เอเลยเอามา คือแบบว่ากะซื้อมานั่นแหละจ้ะ จำราคาบ่ได้ กะจำบ่ได้ว่าเอซื้อมาเท่าไหร่ สองเหรียญนะจ๊ะ สองเหรียญนี่ก็คือเป็นปี 1947 ซื้อมาเป็นที่ระลึกให้ลุงนะจ๊ะ สองเหรียญ ราคาเหรียญนี่ 2 โครน สมัยตะกี้เนาะ ก็ยัง เนี่ย ก็ยังเก็บไว้ ส่วนนี้เป็นเหรียญที่บ่ใช้แล้วจ้ะ 25 สตางค์ 25 เอือ อยู่นี่เอิ้นเอือเนาะ เป็น 25 สตางค์ คือเขาบ่ใช้แล้ว ตอนนี้จะมีแค่ 50 ตัวนี้จะเป็น 20 หรือ 25 25 เนาะ แม่นบ่ นี่ล่ะ จำบ่ได้ เขาบ่ใช้แล้วนะจ๊ะ มันน้อย น้อยๆ เองจ้ะ คือบ่มีบ่ 25 จ้ะ 25 ก็เขียนอยู่ว่า 25 นี่ 25 สตางค์ 25 เอือ ตอนนี้คือทางปกติเขาบ่ใช้แล้วนะจ๊ะ บ่ใช้แล้วเนาะ เหรียญพวกนี้จะมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของจ้ะ จั่งเช่นนี่อาจจะเป็นเหรียญที่เพิ่งออกมาบ่ทันโดนนี่เด้ แต่ว่าเอเห็นว่ามันเป็นแบบแปลก เนี่ย เป็นรูปกรรไกร แล้วก็มีหัวใจตรงกลาง เอก็เลย แล้วก็เป็นรูปเรือ ประมาณเรือนะจ๊ะ เป็นเรือ ส่วนมากเอจะเห็นแต่เรือจ้ะ อันนี้ก็เรือ เรืออะไรสักอย่างเนาะ คือเป็น เพราะว่าเดนมาร์กเป็นเกาะ มันก็สิมีแบบว่า อันนี้ก็สิเป็นเกี่ยวกับเรือคือกันจ้ะ เรืออหย่างจักอย่าง ส่วนมาก เห็นไหม เป็นเรือ เป็นน้ำ เป็นตึกนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นรูปตึก อันนี้ก็สองโครนคือกันจ้ะ สรุปแล้วเอมีสามเหรียญนะ เหรียญใหญ่นี่เนาะ 1925 อันนี้เก่ากว่าหมู่ 1925 อันนี้ 1947 เป็นเหรียญเก่า สองโครนคือกันจ้ะ มีสามเหรียญทั้งหมด ใหญ่กว่าเหรียญ 20 ตอนนี้อีกเนาะ <laughs> นี่ก็เรือ เออ เรือหยังนี่ คองเฟเดอริก เอ้า เรือลำนี้ลุงเคยเฮ็ดงานเด้นี่ เอเพิ่งเบิ่ง ปกติเอบ่เบิ่ง เดี๋ยวเอาไปอวดลาว อวดลุงจ้านี่ คองเฟเดอริก เออ มันก็สิมีชื่อบอกอยู่ว่าชื่อเรืออีหยังซี้เนาะ เออ เอก็บ่เคยสังเกตเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นตึกนะจ๊ะนี่ ชื่อตึกอยู่นี่ล่ะ เออ่านออกเสียงบ่ถืกดอกพี่น้อง เหรียญนี่เอก็ได้พิเศษมาวันที่ 25 เดือน วันเกิดเอพอดี 25 ยูลี 25 กรกฎา เอก็เลยเอามา ซึ่งเอก็บ่ได้รู้ว่ามีความหมายอิหยัง แต่ว่าเอก็เห็นมันตรงกับวันเกิด เอก็เอา <laughs> เหรียญนี่ก็แปลกกว่าหมู่แหละจ้านี่ เห็นบ่ ขอบเหรียญ ขอบเหรียญ เนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้ เอก็เบิ่งฟังเบิ่งบ่ออก 20 โครนเดนมาร์ก แค่นั้น แล้วก็มีรูปพระราชินีนะจ๊ะ ของกับสามีเพิ่นเนาะ เนี่ย แล้วก็สัญลักษณ์ประมาณนี้ เอก็เบิ่งบ่ออกว่าคืออิหยัง แต่ก็แปลก ก็เลยละเก็บนะจ๊ะ เป็นเหรียญแบบแปลกๆ เอก็จะเก็บเนาะ เนี่ย เป็นตึก เนี่ย เป็นตึก เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นตึกคือกัน บ่เป็นตึกก็เป็นเหมือนกับประภาคารนะจ๊ะ คล้ายๆ ประภาคาร บางอันก็เป็นตึก มีหลากหลายนี่ นี่ อันนี้ก็เป็นรูปสัญลักษณ์มงกุฎกับดอกไม้ 1940 เนาะ ครบรอบอีหยังลาวจักอย่างละ ราชินีของเดนมาร์กเนาะ คือว่าเหรียญเยอะมาก แต่ว่าบางอันนี่ก็ เนี่ย จั่งซี้เป็นสัญลักษณ์ เอก็เก็บไว้ เก็บไว้ถ้าเบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง ก็คือราคาบ่ทันได้มี ก็ยังเป็นราคาปกติอยู่ ราคาบ่ทันได้เป็นราคาแพง หรือว่าเป็นราคาอิหยัง แต่ว่าเบิ่งแล้วเก็บไว้ มีความอยากเก็บก็เก็บไว้ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ ของประเทศเนาะ ของเดนมาร์กก็สิประมาณนี้ อันนี้ก็นางเงือก อันนี้ 10 โครน เหรียญน้อยจะ 10 โครน รูปนางเงือก โฮซี แอนเดอร์เซน โฮซี แอนเดอร์เซน เพิ่นเป็นคนที่เขียนหนังสือนู่นนี่นั่นเนาะจ้ะ อันนี้เหรียญ 20 สิประมาณนี้ เอก็บ่รู้ความหมายดอก เขาผลิตออกมาแต่ละปีมันก็บ่คือกัน แต่ละปีแต่ละอย่างเขาผลิตอิหยังออกมาเนาะ บ่คือกันเนาะจ้ะ อันนี้ก็ อ๋อ เหรียญนี่ บางเหรียญก็มีหลาย แต่ว่าเอก็เอาไว้หมด เก็บไว้หมด นี่แหละจ้า อันนี้ก็เป็นเหมือนแคนูน คายักอยู่นี่ เขาเอิ้นคายักนะจ๊ะ คายัก การพายคายักแคนูนเนาะ อันนี้ก็เป็นหมี 10 โครน อันนี้ 10 โครน เหรียญน้อย นี่แหละจ้า ก็สิมีประมาณนี้แหละที่สะสมอ่ะ อันนี้คือตัวอย่าง อันนี้คือของเดนมาร์ก ของเดนมาร์ก อันนี้เป็นจ้า เอก็จะมีแบบของไทยนำ ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือขอเก็บลงกล่องไว้ก่อน <laughs> นี่แหละจ้า ก็คือแบบมักนะจ้า มักไผมักมัน เอมักแบบนี้ล่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป๋นำแหน่เด้อ สวัสดีจ้า